ทรูวิชั่นส์ นาว ผนึกกำลัง CreAsia Studio และ SERA เปิดตัว Race to Space Thailand ศึกพิชิตอวกาศ เรียลลิตี้ฟอร์มยักษ์พร้อมภารกิจจริง ร่วมปั้นคนไทยคนแรกสู่ห้วงอวกาศ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย เปิดรับสมัครผู้สนใจแล้ววันนี้ การเดินทางสู่อวกาศเริ่มต้นแล้ว ทรูวิชั่นส์ นาว จับมือพันธมิตรระดับสากล ทั้ง CreAsia Studio ผู้ผลิตความบันเทิงระดับโลก และ Space Exploration and Research Agency SERA องค์กรผู้อยู่เบื้องหลังโปรแกรมการบินอวกาศ ประกาศเปิดตัวครั้งประวัติศาสตร์ที่พลิกโฉมวงการและฉีกทุกขอบเขตความบันเทิง กับรายการเรียลลิตี้ Race to Space Thailand ศึกพิชิตอวกาศ ครั้งแรกในประเทศไทย ที่จะร่วมภารกิจค้นหานักบินอวกาศคนแรกของชาติ ที่จะได้เดินทางสู่ห้วงอวกาศจริงบนยานอวกาศ New Shepard จาก Blue Origin ณ สหรัฐอเมริกาค่ะ
ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งของการสร้างประวัติศาสตร์ประเทศไทย ในฐานะที่ True Vision ภายใต้ True Group เนี่ย เราได้มีโอกาสนะครับ ที่จะสร้างโอกาสให้กับคนไทยนะครับ คนแรกเนี่ยที่จะขึ้นสู่อวกาศ โดยผ่านรายการที่เรียกว่า Race to Space Thailand ศึกพิชิตอวกาศนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับ True Vision ร่วมกับพันธมิตรในเชิงของการสนับสนุนร่วมมีของทาง CP นะครับ แล้วก็รวมของ True เนี่ยได้สร้างโอกาสนะครับ ขับเคลื่อนโปรเจกต์เนี้ยที่จะสรรหาคนไทยคนแรกเนี่ยที่จะสามารถขึ้นสู่อวกาศ เราจะมีการให้ประชาชนคนไทยทุกคนเลยนะ มีสิทธิ์ที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ จากเป็นแสนเป็นล้านคนนะครับ เราคัดเหลือ 100 คนนะครับ โดยการผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ สามารถดาวน์โหลดสมัครเนี่ยผ่าน True Vision Now เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีผ่านเวลาช่วงของการที่จะสร้าง awareness นะหรือว่าการรับรู้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มีการโหวตจากประชาชนนะครับ ในฐานะที่คนที่จะช่วยส่งแรงเชียร์หรือเอาใจช่วยเนี่ย หลังจากนั้นจาก 100 คนเนี่ยเราจะคัดเหลือ 12 คน ซึ่งจะเข้าสู่โปรแกรมที่เรียกว่า Reality Show นะครับ ซึ่งก็จะมีการช่วงการถ่ายทอดเนี่ยระหว่างต้นพฤศจิกจนถึงประมาณกลางธันวานะครับ ทั้งหมด 8 ตอนหรือ 8 EP เนาะหลังจากนั้นเนี่ยจาก 12 คนคัดเหลือ 3 คน 3 คนนี้จะได้ส่งไปที่อเมริกา ที่ทางด้านรัฐอลาบามา เพื่อที่จะมีการเรียนรู้เตรียมตัวนะศึกษาเพิ่มเติมสุดท้ายคัดเหลือ 1 คนนะครับไอรายการนี้จะมีการถ่ายทอดผ่านทาง True Vision Now เท่านั้น เสร็จแล้ว ประมาณกลางเดือนมกราปี 2569 นะครับคือซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กำหนดเนี่ยที่จะมีจรวด Blue Origin เนี่ยนำสู่ คนไทยเหลือเพียงคนเดียว และเป็นคนแรกของคนไทยเนี่ย ที่จะได้นั่ง กระสวยอวกาศ Blue Origin เนี่ยขึ้นสู่อวกาศในช่วงกลางมกราเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะ เชิญชวนนะครับ ประชาชนคนไทยทุกคนเลย เนี่ยเข้ามาสมัคร เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่ง และคนแรกของคนไทยที่ได้ขึ้นนะครับก็ผ่านการคัดเลือกที่สนุกสนานนะครับไม่จำเป็นต้องแข็งแรง นะครับการมีไหวพริบการมีคนรับรู้มีคนเชียร์เยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะผลักดันให้กับ คนไทยหรือว่าท่านคนแรกเนี่ยได้ขึ้นสู่อวกาศครับ
คือในมุมของผมเราเป็นหนึ่งในคนที่สนใจในเรื่องอวกาศครับ จริงๆอาจจะต้องย้อนไปด้วยว่าในวัยเด็กครับ แรงบันดาลใจในการเรียนรู้โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ด้านดาราศาสตร์สำคัญมากๆ หลายคนได้มองดวงดาวผ่านกล้องโทรทัศน์เห็นดาวเสาร์เห็นวงแหวนด้วยตาตัวเองครับมันกระตุ้นให้เกิดความสงสัยกระตุ้นให้อยากศึกษาต่ออยาก เรียนรู้เพิ่มเติมว่ามีความน่าสนใจในอวกาศอย่างไร แม้แต่ของทาง ทรูวิชั่นส์ เมื่อก่อนนี้จะมีรายการ ที่มีสาระอย่าง Discovery Animal Planet รายการต่างๆครับที่คอยเรียกว่าก็เป็นหนึ่งในพื้นฐานที่ทำให้เรามีความสนใจในด้านนี้ครับ แล้วมองถึงในปัจจุบันผมมองว่า ในฐานะที่ผมทำด้านสื่อสารดาราศาสตร์ทำสื่อด้านอวกาศ เราได้เห็นครับว่าคนไทยสนใจเรื่องอวกาศเยอะมาก เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีจันทรุปราคาเต็มดวง มีค้นพบหลักฐานอาจจะเป็นจากชีวิตบนดาวอังคาร แล้วก็สัปดาห์หน้ามีดาวเสาร์ใกล้โลก จะเห็นว่าคนไทยมีความสนใจครับ แล้วโครงการนี้Race to Space การส่งคนไทยคนแรกไปอวกาศ จะยิ่งทำให้เกิดความตระหนักรู้ทำให้เรื่องอวกาศ ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวครับ เราอาจจะเคยมองว่า อวกาศส่งคนขึ้นไปไม่ได้หรอก แต่เนี่ยครับคนไทยคนแรกกำลังจะได้ขึ้นไป โดยที่เรียกว่าเหมือนเป็นความภูมิใจเป็นคนที่เราทั้งประเทศร่วมกันโหวตร่วมกันเชียร์ในวินาทีที่ได้เห็นตัวยาน New Shepard ของ Blue Origin ขึ้นบินนะครับ การที่เราเคยดูภารกิจนักบินอวกาศจากประเทศอื่นมาตลอด แล้วเที่ยวนี้มีคนไทยไปด้วย ผมว่านี่คือหมุดหมายสำคัญ แล้วการไปอวกาศจะยิ่งส่งต่อแรงบันดาลใจ ยิ่งขับเคลื่อนประเทศด้วยผ่านวิทยาศาสตร์ ผ่านแรงบันดาลใจอย่างนี้ครับ ก็ตื่นเต้นมากๆกับตัวโครงการนี้ครับ
ก็ดีใจมาก ๆ ที่ทาง ทรูวิชั่นส์ นาว ครับทำรายการนี้ขึ้นมา แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นมากกว่ารายการนะ มันเป็นเรียกว่าเป็นก้าวแรกเป็น step แรกของแบบประชาชนชาวไทย ที่ต้องถูกจารึกไว้เลยอ่ะเป็นเหมือนเป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งเลยครับครั้งหนึ่งเลยครับในประวัติศาสตร์ไทยที่คนไทยแค่หนึ่งเดียวเนี่ยจะได้ขึ้นไปบนอวกาศ อาจจะเป็นก๊อฟก็ได้หรืออะไรอย่างงี้
แน่นอนมีสิทธิ์เลย
38 กว่าๆยังได้อยู่ไหมครับ
แน่นอน
<laughs> ก็รู้สึกว่า ปกติที่ผ่านมาตอนเด็กๆเราก็โตมากับสิ่งที่เป็นอวกาศเนาะเราชอบซึมซับความล้ำๆความไซไฟดูหนังแบบ มนุษย์ต่างดาวดูหนังอวกาศมาแล้วก็พอเราได้โตขึ้นมาเราก็ได้มาใช้กับในงานของเราไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เคยออกมา Black Hole หรืออะไรเงี้ยที่แบบเราได้ไปขึ้นอวกาศใน Green Screen มานะครับไม่ได้ขึ้นจริง แต่ก็มันเป็นอะไรที่หล่อหลอมเราให้เป็นแรงบันดาลใจ เราเชื่อว่าการที่คนไทยคนแรกได้ขึ้นไปครั้งเนี้ยมันจะเป็นการจุดระเบิดอะไรบางอย่างที่ทำให้next gen เด็ก next gen ของเราอ่ะ โตขึ้นมาเป็นอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แบบไปไกลระดับโลกแบบเยอะมากมีผลผลิตจากประเทศไทยออกมาแบบอย่างแบบมากมายนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นก้าวที่สำคัญและเป็นก้าวที่เป็นแรงบันดาลใจระดับประเทศเลยครับ ก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วม มาสื่อสารโปรเจกต์นี้ให้ทุกคนได้รู้ แล้วก็ ส่วน QR ที่จะสแกนเพื่อที่จะมีโอกาสสมัครเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวก๊อฟจะทำคลิปลง TikTok แล้วก็ให้ทุกคนไปสแกนกันได้นะฮะจะแปะไว้ในคลิป TikTok ของก๊อฟพิชยะด้วยครับ
ได้ค่ะโอเคครับ